กุมภาพันธ์หกห้าทายาทจะได้รับเงิน สี่แสน วันไหน คลิปนี้มีคำตอบนะครับพี่น้องอสสอสมครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่รักและเคารพทุกท่านครับพี่น้องครับ รอบจ่ายเดือนกุมภาพันธ์หกห้า ซึ่งมีสมาชิก แปดแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ คนนะครับ ในรอบนี้ที่รับรองเดือนกุมภานะครับสมาชิกเสียชีวิตห้าร้อยห้าสิบแปดราย จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท และ เงินสงเคราะห์ที่ทายาทจะได้รับโดยประมาณนะครับคือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท แล้ว สี่แสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทจะได้รับวันไหนการจ่ายเงินสงเคราะห์นะครับจะโอนเข้าบัญชีทายาทที่สมาชิกระบุไว้ในใบสมัครนะครับโดยการจ่ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ตามยอดที่หักเงินสงเคราะห์ได้ ซึ่งจะหักในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์หกห้านะครับ และจะโอนเข้าบัญชีทายาทที่เอกสารครบนะครับย้ำเอกสารครบ ภายในวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์หกห้านะครับภายในวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์หกห้า ดังนั้นนะครับ จึงขอให้พี่น้องอสสอสม ที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับในตำบลอำเภอเดียวกันรีบแจ้งให้ทายาทส่งเอกสารโดยด่วนเลยนะครับ มาส่งที่รพสตจะได้ส่งไปยังอำเภอและจังหวัดต่อไปหรือ จะให้ทางรพสตทำหนังสือป่าหน้าและส่งตรงจดหมาย อี เอ็ม เอส ไปที่สมาคมฌกสอสมก็ได้เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องครับอสมทั่วไทยร้อยรวมใจดูแลกันดูแลกันนะครับพี่น้องครับ ดังนั้นนะครับพี่น้องที่ จะมีเงินโอนเข้าวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์หกห้านะครับ ให้ทางฌกสอสมนะครับธกสได้หักเงินสงเคราะห์ก่อนสองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับพี่น้องก็จึงจะถอนเงินออกมาได้นะครับก็ดูแลกันนะครับพี่น้องครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคำตอบจากคลิปนี้ก็คือทายาทจะได้รับเงินภายในวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์หกห้านะครับสำหรับจ่ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ที่เก็บ ที่หักในวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์หกห้านะครับซึ่งวงเงินที่จะได้รับก็โดยประมาณอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับพี่น้องครับวันนี้หมอชาติก็มีรายละเอียดมาคุยกับพี่น้องอสสอสมฟังนะครับที่เป็นสมาชิกฌกสอสมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าที่ ช่อง YouTube และก็ ที่ แฟนเพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับ เพื่อที่ท่านจะได้รับข่าวสารอย่างต่อเนื่องเลยนะครับและก็ฝากบอกทายาทด้วยนะครับส่งเอกสารให้ครบถ้วนถูกต้องนะครับปัญหาส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ตรงนี้แหละครับก็คือเอกสารไม่ครบ นะครับทายาทส่งเอกสารไม่ถูกต้องนะครับแล้วก็การดำเนินการต่างๆไม่ทันเวลานะครับในรอบที่ทางฌกสอสมจะจ่ายเงินในครั้งที่หนึ่งนะครับ ถ้าหากไม่ทันเวลาจะจ่ายครั้งต่อไปวันไหนครับก็คือนับจากครั้งที่หนึ่งไป ประมาณ เก้าสิบ วันนะครับภายใน เก้าสิบ วันนี้ฌกสอสมจะดำเนินการจ่ายนะครับให้กับทายาทครบทุกคนตามใบสมัครนะครับพี่น้องครับ ก็ฝากแชร์ต่อด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวของพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณครับสวัสดีครับ